สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยขอบอกเลยนะว่าสุขสันต์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ใครมีการบ้านก็อย่าลืมทำด้วย และแน่นอนครับอยู่กับผม STOP นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเกม Free Fire เหมือนเคยเลย มีกิจกรรมอัพมาเพียบเลยนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเก้า อย่างที่เรานัดกันไว้เลย วันนี้มีกิจกรรมอัพมาเยอะมาก เดี๋ยวผมขออธิบายให้เข้าใจในพริบตา นิดเดียวมาเริ่มเลยแล้วกัน อย่างแรกกดไปที่ปฏิทินก่อนเลยนะครับ กิจกรรมที่อัพเข้ามาใหม่ก็คือล่าท้าอนาคต อันนี้อย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าเขาแจกการ์ดเลเวลแปดนะครับ เอาไว้อัพ skill ตัวละคร อันนี้เลือกดีๆนะ เวลาอัพสำคัญมาก quest ทำยังไงเหรอ ง่ายมากเลย เล่นครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเอาไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นครบสามชั่วโมงเมื่อไหร่ เอาบัตรสร้างห้องไปเล่นกับเพื่อนได้เลย ในวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ อันนี้แจม มาเดี๋ยวมาดูที่เริ่มใส่เดี่ยวกันบ้างนะ มันมันเขียนผิดว่าเออ มันเริ่มเล่นใส่เดี่ยว คือมันเป็นโหมดใหม่นะนี้ ลองไปเล่นดูได้ ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่งหรือว่ายังไง เล่นแล้วก็ได้บัตรปืนนะครับ ง่ายมาก อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ที่กันพลาดเลยนะเพื่อนๆ อันนี้สำคัญนะครับ กดไปที่ธีมของโคโน่ มันจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่ออยู่ตรงนี้เห็นไหม รางวัล login ที่มันสำคัญเพราะอะไร มันให้ล็อกแค่ นี่ฮะ มันมีเวลาจำกัดนะ วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ เท่านั้น สอง วัน ถ้าเกิดว่าพลาดก็คือจบเลย อันนี้ต้องขอแจ้งเตือนก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะพลาดกันกดรับได้เลยนะครับ มันเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ เออ เรียบร้อยง่ายปะ เอาไว้แว้น clan กันนะทุกคน บอกหัว clan ก่อนนะก่อนจะแว้น เดี๋ยวมีเรื่องกันอีก อ่ะ แล้วทีนี้มีอะไรอัปเดตอีกแล้วพี่ ตู้นี้ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าอีก หกเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้นะ เดี๋ยวกดให้ดูเนี่ย รางวัลแบบพิเศษตอนนี้ยังไม่ได้ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะได้ เก็บโทเค็นกันไว้ให้ดีแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ใส่ไป เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว
Okay.
สำหรับความคืบหน้านะครับ แกนวาร์ปอะไรสักอย่างผมก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆ ปั๊มเพชรกันเต็มเลยนะในล็อบบี้ <laughs> อ่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ผมเชื่อเลยว่าตอนนี้ประมาณเกือบหกโมงแล้วนะ แต่ผมจะอัพคลิปประมาณเจ็ดโมงนะครับ เช้านี้จะต้องมีคนถามถึงกิจกรรมนี้แน่นอน เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นกิจกรรมอะไร แวบ กิจกรรมนี้ไงครับ เรดพาวเวอร์คิวบ์ หยุดเวลาท้าอนาคต โอ้โห ชื่อนี้แม่งโคตรอลังการเลย แจก เอ็ม พี ห้า เนี่ยนะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ เอ็ม พี ห้า ธรรมดานะครับ คือมันเป็น Limited Edition นะครับ มันเป็น skin ปืนสวยนะเว้ย ผมดูแล้วสวย อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูเลยเห็นปะ เอฟเฟกต์ใช้ได้เลยแหละ สวยครับ ลองถือดูก็เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ของโคโน่โดยเฉพาะเลย ซี อาร์ เจ็ด ติดแบรนด์ด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามัน limited แล้วกัน ถ้าเกิดว่ายังไม่เก็บตอนนี้เดี๋ยวจะเสียใจ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้โทเค็นเนี่ยเห็นไหม เรดพาวเวอร์คิวบ์ เนี่ยมันหายากมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคนถามนะ มันใช้ทั้งหมดเจ็ดโทเค็นครับ พี่ครับแล้วมันเก็บยังไง เดี๋ยวมีคนถามแน่นอนเพราะว่าลองไปเล่นดูเนี่ยมันไม่ drop เลยยากมาก วิธีการเก็บนะครับ เล่นโหมดใดก็ได้นะครับ ยกเว้นโหมดสร้างห้องนะ มันจะมีโอกาส drop นะครับ น้อยมากอะ่ะ ผมเล่นมาประมาณสิบกว่าเกมแล้วเนี่ยได้เพิ่งเพิ่งได้แค่อันเดียว แต่ไม่รู้นะว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะ drop รัวๆหรือเปล่า แต่ว่าใช้เจ็ดโทเค็นนะครับ ระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เวลาน้อยมาก มันเป็นปืน limited นะปืนนี้ถึงว่า เอ็ม พี ห้า เนี่ยเป็นปืนไก่ในบรรดา เอส เอ็ม จี นะครับ แต่ก็ถือว่ามันก็น่าสะสมปะล่ะ ไม่รู้ดิ meta ต่อไปอ่ะมันอาจจะปรับให้โหดขึ้นก็ได้ เราก็เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่า skin มันสวยนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าโทเค็นตัวนี้ เรดพาวเวอร์คิวบ์ เดี๋ยวงงกันนะครับ เพราะว่ามีคนถามแน่แหละ อ่ะประมาณนี้เลย เรียบร้อยทุกคนจบไปแล้ว พ้นไปอีกวันของ STOP จบไปอีกหนึ่งผลงานของ STOP ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบอะนะ และอยากจะเตือนก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้พี่โดโอกาสมาแล้วนะครับ นี่เลย มาอีกแล้วเติมเพชรหนึ่งเพชรแล้วก็ได้พี่โดเลย คือบอกเลยนะ ผมว่าแล้วว่าต้องเอากลับมานะครับ ไม่งั้นโดนดราม่าเละแน่นอน แต่ว่าคนที่ผมเคยสัญญาไว้นะครับ ว่าจะแจกเดี๋ยวจัดให้ครับอืมเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะ แจกวันนี้แหละ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย